บุป่าเขาเขา จนเขาบ่แนมหน้า เล่นไปเล่นมากะขาอ่อน ขาอ่อนลมนอนหงายปังงา เล่นจนหอดสว่าง ก็ยังว่าใจมันมัก บ่จักว่าไผสิด่า สิด่าด่าคอยกะซา
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับต้นคนดี
ครับ
ครับผมมื้อนี้ต้นคนอีสานสิพาพี่น้องเอาว่าวจุฬา160 cmลายธงชาติ หลังจากแล่นไปเมื่อคืนครับประมาณ2 ทุ่มนะครับเนาะ ไอ้พอดีเลิกงานค่ำเจะที่ฮอดบ้านนะครับเนาะ ก็เลยว่าสิลองให้ลูกค้าทางศรีสะเกษครับผมแต่ว่าตอนลองตอนแล่นบ่ได้แล่นให้เบิ่งครับผม พอดีไอ้ ยามมื้อคืนน่ะมันบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับ ก็เลยไอ้ มาแล่นแล่นแล้วก็สอดแจ้งครับเป็นวันที่5พฤศจิกายนนะครับเนาะตอนเช้าประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณตี 5เกือบ6 โมงคือซ้ำเก่าครับเพราะว่าที่ฝ้าวไปงานนะครับ ล่มบนแห้งครับใส่ได้เลยครับธนูขาดตอนตี 2ครับเปิดดีครับครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกผ้าไปเอาวาวลงกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง วาวจุฬา160 cmครับผมลายธงชาติส่งให้ลูกค้าทางศรีสะเกษครับ ขึ้นดีครับสอดแจ้งครับผม ตัวนี้อยากกินไปทางขวาน้อยหนึ่งครับผม แต่ก็อยู่สอดแจ้งนะครับเนาะสไตล์นิ่งๆออกซ้ายๆจักหน่อยครับครับบ่ถึงว่าอันนี้แห้งบ่ถึงว่านิ่งแห้งครับผม เดี๋ยวผมจะพาไป เอาวาวลงกันเลยครับ ธนูขาดครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศณทุ่งนาบ้านหนองใหญ่เหมือนเดิมครับ เขียวเหลืองกำลังสีพ่วงเขากำลังสีเป็นสีทองแล้วครับพี่น้องครับ น้ำแดงนะครับเนาะ หญ้าเริ่มยาว <laughs> นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ตะเวนกำลังที่ขึ้นนะครับเนาะนี่ครับ อุบลราชธานี ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ คิวเต็ม <laughs> คิวเต็มครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำออกเฮ็ดน้ำบ่ทันครับผม จักสิเฮ็ดแล้วก็ยังสิมาลองอีกเนาะครับเนาะ หลายขั้นตอนเพื่อที่เฮ็ดได้แต่ละลำ <coughs> ถ้าผมเฮ็ดช้าไป ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง ตอนเช้าๆครับ โอ้สิไปไสนั่น ฮะ สิไปเสียเมืองทองธานี
ไปแข่งกีฬากับน้องครับ
โอ้สิไปแข่งกีฬาเนาะนึกว่าสิไปลงแข่งเองบ่แม่นบ่
ว่าจะลงได้ก็ลงสุดแล้ว
นี่ครับ หลานชายครับผมรูปหล่อหน้าตาดี ขี้เล่นกะคุณครับพี่น้อง ขี้เล่นกะยาว ยาวจนสุดลูกหูลูกตาครับ แต่ที่มีต้นใหม่เนี่ยครับ นี่ครับพี่น้องมองผูกนะครับเนาะกกใหม่ต้นน้อยๆครับเดี๋ยวที่ไปเอาลงกันเลยครับผม ครับพี่น้อง เสือกของง่าใหม่ครับ เดี๋ยว ว่าสิบ่ได้ลงปลาเขาก็เลยลงคือเก่า โอ้ย ชน โอ้ย มาครับพี่น้องเปียกคือเก่า มาครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลมบนกับแห้งครับผม นี่ครับลมบนแห้งพอใส่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยววาวลงกันเลยครับตามมาครับ เอาลงเลยได้บาทครับ ครับพี่น้องยามมื้อเช้านี่โคตรเจ็บมือเลยครับ
มันเย็นนำ
มื้อแลงนี่ก็มีลมคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องวาวจุฬา160เส้นลายธงชาตินะครับเนาะ สั้นครับ สั้นขึ้นดีครับผม มีสายเล็กน้อยครับ ถึงกับ บ่ค่อยมากปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าลมแห้งอยากเพิ่นอยากกินขวาแน่น้อยหนึงโอ้กินซ้าย เดี๋ยวไป เอา หัวขึ้นมาเอาเข้าขึ้นมาเล็กน้อยครับ ครับขึ้นดีครับโดยรวมนะครับเนาะ เสือกอะตกท้องสางจักน้อยครับเพราะว่าเซฟเป็นเสือกใหญ่ เบอร์ 2.5 ครับ ธนูขาดตี 2 ครับพี่น้อง เห็นบ่ ปลา นี่ครับพี่น้อง ก็เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สายธนูขาดครับผม นี่ครับพี่น้อง สายธนูขาด สายขาดข้างเดียว ไปติดหูไว้ครับ ไคแน่ครับ หูช่วยชีวิต <laughs> ภูมิกำลังเอาหูออกนะครับ มาเบิ่งสภาพโดยรวมที่ลงมานะครับเนาะ เบิ่งสภาพปีกครับ สมบูรณ์ครับผม บ่มีแตก บ่มีดีด บ่มีดีดนำข้อนะครับเนาะ เวลามัดปีก ถ้าปีกว่าวนะครับเนาะ ให้ห่างออกจากข้อไม้มาประมาณข้อนิ้วมือหนึ่งก็ได้ครับ หรือประมาณ 5 เซนก็ได้ครับ อย่าไปมัดแถวๆ ตรงข้อนะครับเนาะ เวลามันรับลมแฮงๆ ข้อไม้มันสามารถที่ดีดขึ้นมาได้นะครับเนาะ ถ้าไปบักข้อ ถ้าบ่บักข้อก็บ่มีปัญหาครับ ถ้าปล่อยให้ข้อมันโปเลยก็โอเคครับผม นี่ครับ ผมจะเลยข้อมาประมาณข้อนิ้วมือหนึ่งนะครับเนาะ ผมจะถิ่มข้อให้พี้ ผมจะมามัดช่วงบ่มีข้อนะครับ เพื่อที่เซฟปีกเฮานำเนาะ ครับ ครับผม สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับ สอดแจ้งคืนหนึ่งครับผม ก็ที่จัดส่งให้น้องเพิ่นทางศรีสะเกษนะครับเนาะ ลำนี้ก็ประมาณเกือบ 2-3 เดือนแล้วครับ เพิ่นสั่งเข้ามาแต่บ่ทันหน้าหนาวนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ที่ฟ้าวไปงานครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ